ได้หมุนแล้วนึงไปเฮ้ยคือสองโตเฮ้ย
โอ้สองโต
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
นี่ได้
โอ้
เอามาเลย เฮ้ย โอ้ยตื่นเลย
โอ้ได้สองโต
ได้สองโตชี้แล้วเขียดเถอะ
โอ้เขียดเหิบบ่ใหญ่เนาะ
แม่น
เมื่อคุดกับปูแกงใส่เนาะโอ้ยคักแล้วนี่เนาะ
แซ่บแล้วแกงกระปู
คุดกับปูแกงใส่
แกง
นะพอนนน่ะมากิน
แกงปูเคยแล้วเรียกง่ายจะดอกลูกเคยแล้วกินแกงกระปู
ใส่กระปู
แกงกระปูจะเขียด
เออตัวที่ห้าบ่นะ
ตัวที่ห้า
โอ้เหิบหนึ่งได้ห้าโตพุ่นเนาะ ปูทั้งพุ่นกะว้าวมานได้เนาะ
ตัวได้อยู่นะ
น่ะไม่ตู้ตัวนี้แม่นบ่แบบซี่แบบซี่บ่ แม่นบ่ สำนี้ได้บ่
มันเหิบน้อยอันนี้มันเตะ เฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยตามโตเฮ้ย เฮ้ยบ่ได้พอโต
แตวเอาว่าสิป้าของเฮาก็มีอ้ายของเฮาก็มี
นั่นกลับมาอีกเฮ้ย
ก็มี
กลับมาอีกแล้วได้สองโต
ได้ ได้สองโตเฮ็ดชาบ่
เออสามโต
มาพี่จักบ่
จักไป
ตาคุดเขียด หนักมีได้บางแน่เราคือมานนะ นั่งไปคือเล่านี่มันยังมันจังมาน เนี่ยนั่งคานไปแล้วก็ยังไล่ก็ กุมลูกกุมผัวเลยเรา จังว่าเขาจะฝากเงินไม่ซื้อยาให้กิน
มาไหนหาเขียดจุกหัวกิน
อะไรหาเขียดอยู่บัวกิน
เอ้ยเขียดวัวน้อยไม่ได้ใหญ่ หากมวน
บ่เขียด สองเฒ่าขุดงอมแงมงอมแงมอยู่พี่น้องเอ้ย สบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องป้าลุง พบพ้อกันอยู่ทงไฮ่ทงนาคลิปนี้ก็ได้เนาะ พากันมาหาเขียดหา หอยมื้อนี้กับพี่น้องเอ้ยแต่ว่า หาหอยหาไปแล้วยกหนึ่ง มาพ้อหมองอันเก่าเขาเจ้าควยพูพี่น้องมนเบิดเนาะคือสิพ้อ ควย ลำเก่าเพิ่น ได้อยู่ประมาณกับหนึ่งพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็ได้ประมาณ อันกรอบหนึ่งนะเลยกำน้อยหนึ่งเนาะ มากับเมตู้พี่น้องเอ้ยมากับเมตู้สองคน นัดตู้ยั่วอยู่พี่มาพ้อกันอยู่พี่เนาะ ผู้สองเฒ่าเพิ่นกำลัง ขุดเขียดพี่น้องเพิ่นไปพ้อเหิบเขียดเพิ่นว่า เพิ่นเอิ้นแม่น้องอนนท์ไปอยู่ หาไปแล้วตั้งหนึ่งพี่น้องเอ้ยเนาะ พากันคุยหอยได้พูละกรรมนะมันบ่อยากมี มันบ่อยากมีแต่ก็เลยพากันเห็นเหิบ ก็เลยว่าสิขุดเขียดบัดนี้ปะดุงเอ้ยป้าไปดุนเบิ่งน้ำกัน เฮาสิพ้อบ่หรือจังใดเนาะผู้พ่อบ่พ้อกับสองสาวเรา ขุดเหิงเติบเลยพี่น้องเอ้ยเราขุดเหิงเติบประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วจ้ะเพราะว่าแม่น้องอนนท์นั่นคุยเขียดไอ้คุยหอยอยู่พุ่น อยู่หน้าป้าเพลงพุ่นย่างมาพี่ก่อนพี่น้อง ย่างมาขุดเขียดน้ำดาวก่อน แล้วว่าพ่ออยู่ได้เนาะ ไปดูน้ำกันพี่น้องเอ้ย อ๋อต้องเหิบเพิ่นขุดพี่น้องในมนเบิด ได้หลายเติบแล้วบ่คือขุดจนมนเบิดอัน พากันได้พอกินได้บ่จ๊ะ คักแน่อีดีเนาะถ้าขุดเขียดกะ
ไปตามเพลงเพลงวัดนะ
สบายด
สบายีเด้
สองเท่าโดย
พอได้กินแหละ
ถ้าเขียดแต่ว่าจ้ะ
หาเสียดแต่หมู่น้อยเออ
เขียดเหิบ
เขียดเถิดพี่น้องเลย
เออ
ใช้ได้หลายเติบหรือบ่โซอยู่
เออบังโซ่บ่
โชว์ปลาดุงอยู่ โชว์ปลาดุงอยู่ได้หลายปานใดแล้ว
เด้ของยั่วน่ะ
ได้เป็นถ้วยแล้วเนาะ
ไม่ยั่วในลายตึก
ของเยอะได้หลายของข่อยได้
พอกินแล้วนี่
ข่อยน่ะลูกเขาห่มพวด หนาวข่อย
เด้หอยั่วก็เลย
อ๋อ หอยกันหน่วยใหญ่แท้นี่
หอพ่วง
อ๋อผู้ละพกขนมมา
ก็คือ
ว้ายไม่ยังนี่ตื่นนะโง่บ่น่ะโอ้
เอาเมื่อให้ไก่แล้ว
ย ตื่น
เอางูน้อยมาให้ไก่
เออไปซับมันถึงซับมันติ
เออเออขุดหืบรสชาติได้หรือโอ้ยเมื่อให้ไก่ก่อน
จังใดมันก็ตายแล้วบ่
เออขโมยชับมันยังว่าให้มันไป
หนาวข่อย
มึงแนวเพิ่นกันหลาย
ของตู้เต้นเราก็ได้
น่าจะอยากโจ้คืออะไร
เออเราก็อยากโชว์กันเราก็พอกินได้เด้แล้วกันน่ะ
อยากกินน้ำเลยอยากเบื่อเลย
ก็ได้อยากเมื่อเลยอยากกินน้ำ
เออ จึงพ่อจังพากันเมางุ้มงิ้มงุ้มงิ้มอยู่นี่บ่ไปไสแล้วซั่นน่ะ
ไอ้มีเห็นยังน่ะ
พ่ออยู่ มีเห็นเขียดเต้นบ่จ๊ะ ขุดไปตามเหิบดิ
โอ้
ใช่เหิบแบบนี้คือบ่เห็น
มันบ่ทันได้มี
โอ้เฮาหาไปไปสิ
เออหาหืบหืบก็หาเอา
โหกระหาเขียดกันนะ
อืม
นี่
มันต้องแบบเหิบสีเลิกๆแน่ได้จังมีเขียดลงไปอยู่เนาะ ต้องหาเหิบพ่อก่อนจังได้ขุด
เออหาหืบพ่อก่อนเห็นได้
นี่แบบนี้ได้แต่มันสิมี
ไป
เห็นแบบนี้นั่น
ลองเบิ่งลองเบิ่ง
เสือก็มีนะเสือก็บ่มี
โอ้ลงดอกปานนั้นบ่เหิบกะ
เลิกได้ เลิกมันต้องเลิกได้ ผู้
จังพ่อเขียดมันจังลงไปอยู่เนาะ
คือบ่เห็นเฮ้ย งามชื่อตัวนี้
คือเหิบบ่มีไปจัก
คือเหือบ่มีก็บ่มีน่ะ
อืม
ได้หมุนนั่นไปเฮ้ย
อืม
สองโตเฮ้ย
โอ้สองโต อือหือ
เฮ้ย
ใช่ใช่
นี่ได้ไปได้ตัวนึงเอามาเลย
โอ้ นี่อ้าย
เอามาเลย เฮ้ย โอ้ยตื่นเลย
โอ้ได้สองโต
ได้สองตัวชี้แล้วเขียดเถิบ้
โอ เขียดเหิบบ่ใหญ่เนาะ
แมน
ง่ายเขียนน้อย
ทางมันหาย
ลองเบิ่งซะ
แก่
มันคือแก
น้องเอ้ยพี่แม่นบ่พี่ น่ะตัวนี้ก็มาเหิบตัวนี้
เอ้ยตัวสาม
โอ้โอ้โอ้เหิบหนึงได้สามโต
เฮ้ย
เบิ่งแม่น้องอนนท์จะขุดเบิ่งพี่น้อง
นี่
โอ้มันก็พ่ออยู่เด้มาแต่ได้เหิบกับพ่อโดนเนาะ
เออความเห็นเถิบแต่ก็มีผู้ผูก
เฮ้ย
ได้ตัวที่สี่บ่
ได้ซี่ข่อย
โอ้มานอยู่ได้ซะเนาะเบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้องเอ้ย มองกล้องตั้งมึงก่อนนะเป็นตะปวดแท้นี่ จึงพ่อสองเฒ่าแล้วจึงพากันใส่กันอยู่นี่ เฮาเราคุยหอยอยู่หันรถน้อยได้หอยกรอบเดียวนึง เอามาขุดเขียดน้ำดาวอีกก่อน พอดีขุดอันเมื่อขุดกับปูแกงใส่เนาะโอ้ยคักแล้วนี่เนาะ
แซ่บแล้วใส่ปู
ขุดกับปูแกงใส่
พ่อนนท์ได้มาแกงให้กระปูให้พ่อนนท์กินแกงให้กระปูลูกเคยแล้วเรียกง่ายอยู่หรอกลูกเคยแล้วกินแกงกระปู
อันนั้นพอนุ่นน่ะมากิน ใส่กระปูหั่นนะ
แกงกระปูจะเขียดตะมูกก็กิน
<laughs> เออตัวที่ห้าบ่นะ
ตัวที่หา
โอ้เหิบหนึ่งได้ห้าตัวพุ่นเนาะ ปูทั้งพุ่นกะว้าวมานได้เนาะ
ก็ได้อยู่นะ
อืม
ทำให้เห็นเถอะ
น่ะไม่ตู้ตัวนี้
ต้น
แม่นบ่แบบซี่แบบซี่บ่
ข่อยท่านได้ชุด
แม่นบ่ สำนี้ได้บ่
โอ้ยมันบ่มีนี่
เขาไม่กับป้อง
มันเหิบน้อยอันนี้มันแตกตื้น
เลย พูดแล้วค่ะ
ต้องเหิบใหญ่ๆเนี่ยติ
เหิบมันน้อยก็ยากนะมันเดิกมันเกลี้ยงลง
อืม
อันนั้นคือของเจ้าน่ะมันตื้นเจ้า
บ่ได้ไปสิเนาะ
แม่ ชุดได้ของข่อย
ทุดละ
อ๋อ
หาเบิ่งอีกติ
เนี่ย
หาเหิบใหม่หาเบิ่งเหิบใหม่พี่น้องเอ้ย
ตื้น อันนี้มันแตกยี่อยู่เลยจ้ะ เดี๋ยวนี้นี่
ตัวนี้ได้ซะ เบิ่งอยู่ตัวนี้ ตัวนี้มีบ่ตัวนี้
มันต้องเลิกอยู่นะ
ฮะ ดูได้อีกแล้วพี่น้องเอ้ย
นี่ได้ตัวนึง
เหิบนี่ได้ใช่ใช่บ่
มันชุด
บ่มีพี่ โอ้มันต้องเหิบมันก็ผู้ขุดบ่เป็นก็บ่ได้เด้เนาะ
เออ
เห็นมาขุดเขียบนะเหิบก็บ่แม่นว่าสิ หาเป็นคู่คนได้พี่น้องเอ้ยนี่แม่น้องนุ่นย่างหาเลาะยังบ่เห็นเหิบอยู่ พี่น้องเบิ่งนะมาเห็นเหิบตัวนี้เป็นตามีแท้ เบิ่งแม่น้องนุ่นจะขุดลองเบิ่งเนาะ
เด้อ นี่เราข้าเอาย่างไปหายที่ไปยังคงหนึ่งนะ
ใช่นี่นะคะ
แต่คือโตอยู่ดีนี่นะฮะ
เมื่อไหร่นะเฮามาเฮานั่นเฮาเป็นเจ็บปวดต้องไปโตเลยค่ะ แต่เดี๋ยวนี้ยังคัดก็ได้แก่นกล้าม
ไป ยั่ว บ้านย่างบ่หันบัดมานเนาะ
มาเนาะ
ไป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 เฮ้ย อยู่ไส ไป
ไปให้เกิดกัน
อ้ายตัวแรกก็ซับขาแล้วซับน่ะ
โอ้ฉากทองตามออกข้ามกันนะไปบัดสองเรื่อง
ฮะ
ไม่ไปโถเรื่อง
เออได้ตัวเดียว
หกโตได้เหอะ
ว่าเหิบมันบ่ใหญ่เนาะ
เหอะตัวนั้นได้เหอะตัวนั้นได้ห้าเหอะนี่ได้หกบ้านเดียวนั่งบอนเดียว
น่ะเหิบมันบ่ใหญ่
ได้10กัน
เหิบมันเป็นพอวอหน่อยนึง
ได้มาเห็นมัน กับปังลงไปหน่อยหนึ่ง
เออกว้างน้อยนึงก็ได้ตัวนึงอ่ะน่ะกว้างน้อยนึง
ลงไปแล้วมันอยู่ดี เออมัน
ได้ตัวนึง เบิ่งเหิบตัวนี้ คืออันนี้คือแท้ตัวนี้กะ เอาก่อน มันขุดเขียดเหิบก็ถ้าผู้ใดขุดบ่เป็นก็บ่ได้เด้เนาะ เฮาก็หาแต่หึงน่ะมันบ่เห็น
ไปเลย
เหิบก็ต้องเป็นเหิบที่เลิกๆแน่น้อยนึง
ทำเครียดกับกินรถ
บ่เห็นมีตัวนี้ก็บ่มี
เขียดดู เย็นดูดูใจดู
ชมไม่ถึง
บ่มีบ่
ห่านบ่มีซ้ำ
ขนาดอยู่รับตีไปขึ้นได้เลย
เฮ้ย
มันไม่ใช่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เอ้ยเรียกว่าสิบ่มีนะได้ตัวนึง
ไม่แล้ว
อันนี้จึงพอได้จึงนั่งเอาเนาะนั่งย่อเอาเกือบบ่ทัน
แต่เราจะพานไปแล้ว
เออบ่มีขาหนึ่งก็มีขาหนึ่ง
มาแล้ว
มันแตกไปไปสิเนาะ
มันแตกค่ะมันแตกน้อยๆอยู่ทั้งเทิงแล้วลงไปลุ่มแล้วมันก็พอล้มเขียดอยู่บ่ค่ะพุดโลดแม่นแล้ว มัน
มันไป
เขียด
โก้งโก้ยไปจมเล่าโก้งโก้ยไปนะค่ะ ตัวนี้บ่มีตัวนี้
ของแม่น้องนั่นตัวนี้ ไม่คุดมึงเลือดเจ้าไม่เกิน
ไหน เบิ่งอยู่ค่ะขุดเบิ่งอยู่
นี่
แม่ตู้เพิ่นว่าเพิ่นพ่อพี่น้อง ใช้ตัวใดนี่บ่
ที่เที่ยงนี่สิแบบ ทำให้กินนี่
ว้ายว้ายว้าย
ฮ่าฮ่าไปดิไป
เออ
จะขึ้นรัดโต๊ะขึ้นรัดตะปลายเลยนี่
ที่บ่ตัดชื่อนะ ขุดแต่แดดปลายแดดมันพี่น้อง ขุดใกล้กันรถน้ำเสียมถือแพงเนาะ
มัดหัวกันตีกันตายก็เนี่ย เฮ้ย
อ้าย
เฮ้ยเฮ้ย
ของแม่ตู้คือมี
เฮ้ยสองเฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ว้าย เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
อีอยู่พี่
เฮ้ยทองได้ ได้เบิดทองบ่
ได้อยู่
ทองได้
ตัวนั่นพี่น้องบัวใหญ่เนาะ
ไม่ได้เชียวเฮ้ยนี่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 
โอ้แม่ตู้พอดีสี่ตัวบ่
บ่เหอะมันน้อยแน่ก็เหอะแน่ก็สิได้แน่
โอ้สี่ตัว
จะปวดรู้มันแบบ แต่พอ
ของเฮามันยังบ่ได้
เฮ้ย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 ตามโตเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยบ่ได้พอโต
แตวเอาว่าสิป้ากับของเฮาก็มีอ้ายของเฮาก็มี
นี่ไปใช้ค่ะ
นี่กลับมาอีกเฮ้ย
ก็มี
ได้เขียด
กลับมาอีกแล้วได้สองโตตัว
ไป ได้สองตัวเห็ดชาบ่
สามโตออก
มาพี่จักบ่
จักไปพูดแล้วขอเบิ่งนะ
ที่นี่ก็สิบ่ไล่นำของเฮาก็เห็นคือกันที่นี่ ทำสิป้าไปเจ้
โอ้ยพอเรากลับมาให้เฮ้ย ได้ชอง อยากกินน้ำก็จนไม่ได้กินแล้วมันมวนน้ำเขียด
เนี่ย อ้าวไม่ตู้ได้ตัวเดียวได้เหอะมันเจ้าเห็นกินนี่ฮะ
ฮะ
นี่ไปเอามากินไป
ฮะ
เอามากินไป หายน้ำยองเด้อ
บ่ได้ไปจักบ่น่ะ
ยังอยู่น้ำถงกันแหล้ว
นะ
หายน้ำยองนี่
บ่เมื่อยบ่เที่ยงแล้วได้
โอ้สิเมื่อได้ข่อยสิเมื่อถ้าข่อยเมื่อน้อยนะบัดนี้ ข่อยอยากเข้านำนะบัดนี้
เที่ยงมันสิบ่ายโมงแล้วจ้ะ บ่จ้ะ บ่เถิบ ต้องหาเหิบก่อนได้จังเห็นเขียดเนาะพี่น้อง
นี่ให้ตัวเดียวบ่จัน
ได้ตัวเดียวได้เหิบนั่นน่ะ
ฮะงามแท้เนาะ
งามอยู่มันห่าง มันบ่ลง
ข่อยว่าเจ้าสิได้ฮอดสี่โตพุ่นแหละ
บ่ได้ครับ
มาเถอะของข่อยสิได้บ่ได้ตามที่โต
เออ ตัวนี้ได้ค่ะ ตัวนี้งามคืองามอยู่ ไว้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 กูน่ะเต้นดงไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เสียบชัดจะรู้
แมว
หัวขาดปุ๊บ นี่น่าหัวเพิ่น
มันตื่นเนาะ
เออบ่มันโดดขึ้นมาแล้ว
โดดขึ้นมาที่ว่ามันพอดีถึกเทียม
นี่ถือเทียมประตูใหญ่ใช่ไหมเนาะ
เมื่อแกงเที่ยงดิ คุดกับปูมาคุดกับปูใช่ มันจังแซ่บ บ่ใหญ่บ่น้อยพอดีแกงได้นี่นะเขียดอันนี้นะ เขียดเพิ่ม เอ้า เต้นลงนี่กี่นี่ไอ้เนี่ยนั่นนั่นไปตู้ไปเขียดไม่ตู้ได้นี่ มันมาเคลียร์เอ้ามาเคลียร์อยู่นี่มันเต้นไปน่ะ มันเต้นไปแล้วเฮาบ่เห็นมันเนาะ หอยบ่แม่น
หอยนะ
เออ
เป็นบายคน
กูน่ะชุมเพิ่นพากันขุดโลดมุนหมด <laughs> มุนบ่แถวนี้ชมแล้วไหลอะนะ ขุดเขียดเหิบนี่ก็ต้องหาเหิบก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะแล้วก็จังได้ขุด
ไปทางใด
บ่ได้บัดนี้
เออบ่แข็งไง
ตัวนี้บ่ได้เห็นมันตั้งบ่ขุดบ่ มันบ่มีบ่
มันบ่มี
โอ้ พานั่ง พาขุดเขียด แต่มีได้บางแน่เราคือหมานนะ นั่งไปคือเล่านี่มันยังมาน แน่นั่งคานไปแล้วก็ยังไล่ก็ กุมลูกกุมผัวเลยเรา จังว่าเขาจะฝากเงินมาซื้อยาให้กิน
บ่ได้หาเขียดทุกพวกกิน
อะไรหาเขียดจุบัวกิน
เอ้ยเกลียดรู้น้อยไม่ได้ใหญ่ หากม่วน
บ่เขียดเหิบมันน่ะซ้ำนี่เนาะมันใหญ่เขียดเหิบ
ว่าจะเหิบง่ายกับสิใหญ่
ใหญ่ใหญ่ยกมาสุดหน่อยนะ สองตัวน่ะพูดถูกพูดพูดไปชื่อหรอก
ขุดบ่สุดน่ะมันก็ได้เข้าไปอีกเนาะ
เฮ้ยนี่คือบ่มีสิงาม
มาแต่เราบ่มี เอา
เอายังมาแต่ไส
ของโอ้พี่น้าพี่น้าพี่
เฮ้ย
พี่พี่มาพี่อยู่ไสอยู่นี่บ่พี่
มาแม่
เต้นลงนี่ ไสบ่เห็นจ้ำ
เห็นมาแต่ไส
จักมันเต้นมาแต่ไสบุ
เต้นเฮาเต้นไปเต้นมา
น่ะพี่น้องเนี่ยเกือบงามงาม เห็นขาแล้วกิน
เห็นไหม ไปแล้วไปเถอะ
หมุนดิบๆมานี่ เฮ้ย เห็นไหม ไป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 เข้าไปต่อเหรอ นี่พี่น้องตัวบ่ใหญ่เนาะ
นี่
ตัวบ่ใหญ่ มีอีกบ่ยังบ่
อันชุด
แม่เพิ่นยังบ่ได้ยอมเลยอันผู้เพิ่นคานไปนะ
เมื่อแล้ว
ยังสิไปอีกอยู่เด้ มี
ชุดเด้อ
ชุดแม่งยังแสนนี่
แมงตดเดี๋ยวนี้
เออสุดแล้วบัดนี้เบิดพี่น้องเหิบนี่ได้ตัวเดียว
แมงตดฟุด
ตัวนี้ได้ค่ะ นี่ได้ค่ะ บ่แม่นตัวนี้ตื้นเนาะ
มันตื้นนะบ่มี
ตื้นบ่มี เฮ้ยมีตู้เมื่อยแล้วบ่เฮ้ย
เมื่อยเลยอยากกินข้าวอยากกินน้ำบ่แม่นอยากข้าว
ไปฉันมื้อ ได้พอกินได้เด้
อยากกินน้ำแล้วเขาแห้งเขาก็แรงแล้ว
ไอจักไปสั่งบัตร ไปเลาะ
จะมาแต่เช้าเนาะ
นี่ก็สิแม่นบ่ายโมงแล้วบ่ บ่ายโมงแล้วนี่ก็พี่น้องเอ้ย
โอ้ยจนบ่ายโมง10 นาที 15 นาทีเด้
งาน ไปซะมื้อเนาะ
เฮ้ยเจ้าพ่อเราอยากน้ำ นี่นะ
ได้บ่อยากให้เขาอยากน้ำติ
นี่แม่น้องอนนท์มีได้นี่
หา
มันเลิกแล้วนี่ เด้อเขาไปให้มันป่วย
โอ้ยพี่น่ะมันจุดเต้นมาพี่
เฮ้ย
นั่นๆอยู่นี่อยู่นี่นั่นๆบ่ นั่นละนั่นแหละอยู่หั่นแหละ
เฮ้ย
คือเห็นอยู่กิน
มันใช่
นี่
โอ้ยเจ้าหลงว่าไปที่
โอ้เขียดน้อย
โอ้ย ก่อนจะไปเห็นมึงนะพี่น้อง
เขียดน้อย ขุดบางอยู่ตัวนี้นะมีบ่
เห็นไหมคือเห็นนะ
ไปไป
อันนั้น นั่นผู้เขาก้นเจ้าผู้ ได้ป่ะ
ได้ได้
ได้สองตัวผู้
ได้ สองตัวบ่ ยังบ่ยอมบ่
เจ็ดคำผู้เราได้เจ็ดคำ
ห่านบัดนี้สิยั่วไปอีกแล้วบัด สิบ่เมื่อจักเทื่ออ้าแม่ตุ คืออันนั้นแท้บ่แม่นเป้าหยังบ่
เฮ้ย
งูกับปูบ่
จังหวะ
กบไปจ้ะ ได้กบบาดสิเมื่อไปจ้ะ มื้อนี้โชมาบ่ได้มาหากบหรือบ่ไล่กบเลยมื้อนี้
ได้แบบนี้เนี่ย
คือชงแท้เนาะ คือสีใหญ่ๆ
ผงมันวะ
ผงกับปูไป
นั่นเลย
ฮะ
โอ้ เฮ้ย
ใช่ คือบ่มีหยังเกิดขึ้น
ไม่ใช่ไม่ด้วย
ต้องได้นั่งทาเหยียดแข้งแล้วเนาะ บ่มียำจักตุ
บ่มีแต่กระปูน่ะ
ใครอยู่มีกระปู
เห็นนะ
ยันว่ากระปูก็บ่ได้ มาใส่ของเฮาก็ได้มันบ่มีเขียด
นี่ อ่ะ
มีก็บ่ได้โตนะ
โอ้ยไม่
ไป
ก็จะน้ำได้นี่
บัดนี้ จะกินน้ำบ่จักบ่ชังบัดนี้เนาะ
ได้มูสิคะ
มาแต่เช้าติ
อือ
มาแต่เช้าผู้ใดพี่น้องเอ้ย ซ้ำหอยก็ได้ผู้ ดากรอบ บ่ค่อยมีปานใดมื้อนี้เนาะ วันนี้คลิปนี้ก็ได้ร่ำลาป้าดุงไปเด้อเนาะ พบพ้อกันใหม่ มาถ่ายบรรยากาศมาหาอยู่หากินให้ป้าดุงเบิ่งเนาะ โอ้ยขอบบุญขอบคุณ FC ป้าดุงเบิดสุขุสุคนเด้อ น้องนนท์ดำลาไปแล้วเนาะ อึ๊บสบายดีป้าดุง ถ้าไปด้วยภาพบรรยากาศ ฮ้อนๆเลยเมื่อ ค่ำมาบัดเย็นป้าลุงเลยเนาะ